มาดูตัวอย่างที่ 4 นะครับ อาจจะเยอะสักหน่อยข้อนี้นะครับนะที่ตัวอย่างที่ 4 นะครับเขาให้หาอินทิเกรตของ dx ส่วน x กำลัง2ลบ 4x ทั้งหมดยกกำลังเศษ3ส่วน2นะครับ เมื่อ x มากกว่า 4 นะครับ จากตรงนี้นะครับนะครูให้ <coughs> จาก u ก็แล้วกันตัวนี้นะครับนะ u เท่ากับ a sec theta นะครับ แล้วก็ diff u นะครับdiff u เทียบ d theta นะครับนะ ตรงนี้จะได้ dx นะครับ dx เท่ากับ2 sec theta tan theta d theta นะครับก้อนหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับครูมาแปลงจากโจทย์นะครับ จากตรงนี้ x กำลัง2ลบ 4x ครูจัดรูปนะครับ จัดรูปตัวนี้นะครับ จัดรูปเสร็จได้มาเป็น x ลบ2ทั้งหมดกำลัง2ลบ4นะครับ ทั้งหมดยกกำลังเศษ3ส่วน2นะครับนะ เพราะฉะนั้น a ที่เป็นค่าคงตัวนะครับเนี่ย a นะครับ ก็ให้เป็น a เท่ากับ2นะครับ u คือ x ลบ2นะครับ u เป็น x ลบ2และกำหนดให้ตรงนี้ให้ u เท่ากับ a sec theta เพราะฉะนั้น sec theta เท่ากับเศษ u ส่วน a มาวาดสามเหลี่ยมมุมฉากได้นะครับนะครับ แล้วก็หาพีทาโกรัสตรงนี้ปกตินะครับวาดสามเหลี่ยมมุมฉากเรียบร้อยแล้วนะครับนะพอ จากโจทย์ทีนี้นะครับสีชมพูตรงนี้นะครับ อินทิเกรต dx ส่วน x กำลัง2ลบ 4x ทั้งหมดยกกำลังเศษ3ส่วน2นะครับ dx นะครับ dx ก็คือ2 sec theta tan theta d theta ตรงนี้นะครับ dx ส่วนด้านล่าง x กำลัง2ลบ 4x ที่เราเปลี่ยนทางด้านขวาซ้ายตรงนี้นะครับนะครับเนี่ยที่เป็น x ลบ2ทั้งหมดกำลัง2นี้นะครับนะแล้วก็เรารู้ว่าเนี่ย x ลบ2ตัวนี้นะครับนะถ้าเทียบกับสามเหลี่ยมมุมฉากตัวนี้นะครับมันคือ2 sec x นะครับนะเพราะฉะนั้น นี่คือ2 sec theta ทั้งหมดกำลัง2แล้วก็ลบ4นะครับ นะ ตัวนี้นะครับ พอได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็จัดการเปลี่ยนต่อนะครับนะตัวนี้2 sec กำลัง2 2 sec theta ทั้งหมดกำลัง2ลบ4นะครับนี่คือก้อนนี้แล้วก็มันเท่ากับ4 tan กำลัง2 theta นะครับนะก็เปลี่ยนรูปไปเรื่อยๆนะครับนะเป็นของพวกเอกลักษณ์อะไรต่างๆ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยตัวนี้ sec theta หารด้วย tan กำลัง2 theta นะครับนะจัดการดูนะครับแล้วก็มันจะเป็นไซน์ กำลังลบ2 theta คูณ cos theta นะครับนะ sec คือ1ส่วน cos อันนี้ tan กำลัง2ก็ ไซน์กำลัง2หารด้วย cos กำลัง2นะครับนะมันจะตัดทอนกันได้นะครับ สุดท้าย1ส่วน4อินทิเกรต u กำลังลบ2 du นะครับก็อินทิเกรตปกตินะครับนะครับก้อนสุดท้ายสุดตัวนี้ cosec นะครับ cosec theta ก็มามองในสามเหลี่ยมมุมฉากอีกนะครับนะ จะได้คำตอบเป็นข้อสุดท้ายในรูปนี้นะครับนะลองไปเช็ครายละเอียดดูนะครับข้อนี้เยอะนะครับ